สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ผมจาหน่อย เค เอ็ม พี ก็กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอปพลิเคชันบนมือถือระบบ Android นะครับ แอปพลิเคชันนี้ใช้สำหรับการบันทึกเสียง ซึ่งออกแบบโดยบริษัท Sony Mobile Communications นะครับ เป็นแอปที่ใช้สำหรับการบันทึกเสียงในโทรศัพท์มือถือของ Sony Xperia แล้วก็ใช้กับไมโครโฟน External ของ Sony เองนะครับ แต่ว่าแอปพลิเคชันนี้ก็ใช้ได้นะ สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนทั่วๆไปนะครับ ซึ่งผมรีวิวอยู่ในขณะนี้โดยใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ Moto Z เป็นโทรศัพท์รุ่นเล็กของ Motorola นะครับ แล้วก็ใช้ microphone External ของ Remax เป็นรุ่นเล็ก ซึ่ง microphone ตัวเล็กเนี่ยเนี่ยจะตัวเล็กตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ หาซื้อได้จากร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไป หรือว่าตามร้านจำหน่ายโทรศัพท์มือถือจำหน่ายอุปกรณ์มือถือต่างๆนะฮะแอปพลิเคชันตัวนี้มีความพิเศษอย่างไรนะฮะความน่าสนใจของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็คืออาจจะมีหน้าตาเรียบง่าย มีเมนูการใช้งานฟังก์ชันที่ไม่ซับซ้อนนะครับ ผู้ใช้ทั่วๆไปสามารถที่จะใช้ได้ แล้วก็คุณภาพเสียงก็ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้านะฮะของโปรแกรมบันทึกเสียงทั่วๆไป แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Audio Recorder นะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับ เป็นของบริษัท Sony Mobile Communications นะครับ เป็นคนออกแบบ แล้ววันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ไป download แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็ตั้งค่าอะไรต่างๆนะฮะ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการบันทึกเสียง อันดับแรกนะครับ เราก็เข้าไป download แอปพลิเคชันตัวนี้ แล้วก็ติดตั้งลงในสมาร์ทโฟนเราก่อนนะครับ ไปที่ Play Store นะฮะ แล้วก็พิมพ์คำค้นว่า Microphone Recorder หรือว่า Recorder ธรรมดาก็ได้นะครับ นี่ครับ ตัวแอปคือตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะฮะแท็บที่คำว่าติดตั้งนะครับ ก็รอสักครู่นะฮะเพื่อที่จะ download ลงมา อันนี้ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ก็จะมีแอปหลายๆตัวนะครับที่คล้ายๆกันแต่ แอปนี้ก็จะมีความพิเศษก็คือ เครดิตของ Sony นี่เป็นตัวการันตีอยู่แล้วนะครับ ด้วยยอดการ download นะครับมากกว่า สิบ ล้าน download แล้วก็มี rate อยู่ที่ สี่จุดสอง นะครับจาก ห้า ดาว แล้วก็มีคนที่ ให้ rate นี้อยู่ประมาณ แปดหมื่น กว่านะครับ การบันทึกเสียงนะครับ จะให้คุณภาพที่ ดีหรือไม่นั้นมันมีองค์ประกอบอยู่ สองสาม อย่างนะครับ คืออย่างแรกนั้นก็คือตัว ไมโครโฟนเองนะฮะ อันนี้ไมโครโฟน ที่มีคุณภาพสูงนะครับ ก็จะสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนรอบข้าง ได้นะฮะเสียงสภาพแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมเสียง จาก แหล่งอื่นๆนะฮะ ถ้าไมโครโฟนที่มีคุณภาพสูงนะครับ ก็จะสามารถ ตัดเสียงรบกวนเหล่านั้นออกไปได้นะครับ แล้วก็ ส่วนสำคัญอีกต่อมานั้นก็คือเครื่องบันทึกเสียงของเราหรือว่าสมาร์ทโฟนนะฮะ ถ้าสมาร์ทโฟนที่มีชิปเสียงที่มีคุณภาพสูงนะครับ ก็จะให้เสียงที่คมชัดนะไม่มีเสียงรบกวนหรือเสียงอู้อี้เสียง ที่ไม่น่าฟังนะครับ ถ้าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรามีคุณภาพสูง เสียงก็จะ เคลียร์นะฮะเสียงใสสะอาดมีความชัดเจนนะฮะน่าฟัง และส่วน เรื่องของแอปพลิเคชันนะฮะ ของ Sony ตัวนี้ Audio Recorder เนี่ยคุณภาพถือว่าอยู่ใน ระดับแถวหน้านะอยู่ในเกณฑ์ดีเลยทีเดียวล่ะครับ ถ้าองค์ประกอบสามอย่างนี้มีคุณภาพดีนะครับ เสียงที่ออกมาก็จะมีคุณภาพดีตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่หน้าตาของโปรแกรมว่าเป็นอย่างไรนะครับ หน้าตาของโปรแกรมของแอปนี้ ออกแบบมาแบบเรียบง่ายนะครับ ตัวนี้คือการอนุญาตนะครับให้ แอปนี้เข้าถึงอุปกรณ์ภายในของเรานะครับแล้วก็ตอบตกลงไปเรื่อยๆนะครับ อนุญาตให้ บันทึกเสียงไหมแล้วก็ตอบอนุญาตไป อนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพสื่อหรือว่าไฟล์บนอุปกรณ์หรือไม่แล้วก็อนุญาตไปนะครับ อนุญาตหมดทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยคือหน้าตาของเจ้าตัว แอปตัวนี้ มีอยู่แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน อที่หน้าบันทึกตรงนี้นะครับ หน้าบันทึกตรงนี้ ก็จะมีการปรับโหมดนะฮะว่า จะใช้โหมด สเตอริโอหรือว่าโมโนนะครับ ก็ สิ่งที่ควรเลือกนะครับก็คือน่าจะเป็นโมโนเพราะว่า ไมโครโฟนของเราเนี่ยเป็นระบบโมโนอยู่แล้วนะฮะ และต่อมาคุณภาพของเสียง อันนี้ก็จะมีอยู่สี่ระดับนะฮะ คือ หนึ่งระดับแรกเลยคือ คุณภาพเหนือระดับนะเหมาะสำหรับการบันทึกเสียงที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงนะประกอบกับดนตรีอันนี้ก็คือเราต้องการเสียงที่มีคุณภาพ ต่อมาก็คือ คุณภาพสูง นะก็เหมาะสำหรับการบันทึกเพลงที่ ทั่วๆไปที่ไม่ต้องการความละเอียดมากเท่าไหร่นักนะครับ ต่อมาก็จะเป็น คุณภาพปานกลางอันนี้เหมาะสำหรับการบันทึกเสียงการบรรยายนะบันทึกเสียงการกล่าวสุนทรพจน์ ต่างๆครับ สำหรับระดับพื้นฐานนะก็คือการบันทึกเสียงทั่วๆไปที่ไม่ต้องการ คุณภาพมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งความแตกต่างของระดับเสียงต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราสามารถที่แยกได้นะครับว่า แต่ละระดับนี้ให้คุณภาพกันแค่ไหนก็ลองลองทดสอบดูนะฮะด้วยการบันทึกเสียงในระดับต่างๆนี้แล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับว่าคุณภาพเสียงที่เราต้องการนั้นจะอยู่ที่ระดับไหนนะฮะแต่สำหรับผมจะเลือกระดับเหนือนี่นะฮะสูงสุดเลยนะครับเหนือระดับ แล้วใน แท็บต่อมานะครับก็จะเป็นแท็บรายการบันทึกเสียง หน้านี้ก็จะเป็น หน้าที่จะแสดงไฟล์เสียงที่เราบันทึกไปแล้วนะครับ สำหรับท่านที่บันทึกเสียงไปแล้วก็จะมีรายการ ที่หน้านี้นะครับว่าเป็นไฟล์แยกเป็นไฟล์เป็นไฟล์บอกถึงความละเอียด ต่างๆไม่ว่าจะเป็นความยาวของ ไฟล์เสียงนั้นนะหรือว่ารูปแบบของ ไฟล์ ต่างๆชื่อของไฟล์นะฮะ แล้วใน ที่ dot สาม dot ตรงนี้นะครับแฮมเบอร์เกอร์นี้ก็คือ เป็นเมนูการตั้งค่านะครับ ในนี้ ก็จะสามารถที่จะ เลือกได้ว่าเราจะบันทึก ไฟล์เสียงของเราไว้ที่ไหนนะอย่างเช่นตัวแรกตัวนี้ ความจำของตัวเครื่อง นะครับ เป็นแบบ ส่วนตัวก็คือ เราเลือกตัวนี้แล้ว ไฟล์ก็จะบันทึกอยู่ในตัวเครื่องเลยนะครับไม่ใช่ บันทึกที่ เอส ดี card นะครับ จะบันทึกในหน่วยความจำของเครื่อง ซึ่งจะเป็นส่วนตัว สามารถที่จะเปิดโดยใช้แอปนี้เท่านั้นนะครับ เมื่อเรา จะใช้งานไฟล์นั้นเราก็ต้องใช้แอปนี้เปิดจะใช้แอปอื่นเปิดไม่ได้หรือว่าไม่สามารถมองเห็นจากโปรแกรมจัดการไฟล์ได้นะครับ แล้วเมนูต่อมาก็จะเป็นการบันทึกลงในหน่วยความจำของเครื่องแบบสาธารณะหมายความว่า เมื่อเราเลือก เมนูนี้ นะครับไฟล์ที่เราบันทึกได้นั้นน่ะจะสามารถมองเห็นได้ด้วยโปรแกรมจัดการไฟล์นะฮะ หรือว่าเราสามารถที่จะนำเอาไฟล์ที่เราบันทึกเสียงนี้ไปใช้กับ แอปอื่นหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์อื่นๆได้นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนี้ก็คือการบันทึกลง เอส ดี card นะครับ อันนี้เราเลือกเสร็จแล้ว เวลาที่เรา ทำการบันทึกเสียงไฟล์นั้นก็จะบันทึกลงไปที่ เอส ดี card นะครับสำหรับท่านที่มีหน่วยความจำในเครื่องจำกัดนะฮะ เราก็ควรที่จะเลือกบันทึกลงที่ เอส ดี card นี้ได้นะครับ ผมก็จะเลือกตัวนี้ ไม่ได้ตั้ง ค่าตำแหน่งที่ตั้งของไฟล์นะครับเราก็จะเลือกตอนนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือ จะเลือกปลายทางนะครับที่เก็บ ไฟล์เสียงนะฮะ แล้วก็เลือกที่การ์ด เอส ดี นะครับ อันเนี้ยก็คือโฟลเดอร์ที่เราจะให้ ไฟล์ของเราเนี่ยมาบันทึกอยู่ผมก็จะเลือกที่ Recorder นะครับเพราะว่าผมได้ตั้งไว้แล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ ตั้งค่าโฟลเดอร์นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มได้นะฮะโดยการสร้างโฟลเดอร์ใหม่แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับเสร็จแล้วเราก็ บันทึก ไฟล์เหล่านั้นไว้นะครับ ในนี้ ผมก็เลือก เป็นตัว Recorder นะครับ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ เมนูต่อมาก็จะเป็นการทดลองไมโครโฟนหมายถึงว่าเมื่อเราเสียบไมโครโฟนเข้ากับสมาร์ทโฟนแล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่า เสียงมันจะเข้าหรือไม่เข้านะฮะเราก็ใช้ตัวทดสอบไมโครโฟนตัวนี้นะครับ เวลาเราพูด เห็นไหมครับ สังเกตเห็นว่า จะมีขีดสีแดงนี้วิ่งขึ้นนะ เมื่อเราเงียบเสียงนะครับ เสียงเงียบลงขีดสีแดงนี้ก็จะตกลงมาทางซ้ายมือ นะครับ นี่ก็แสดงว่า เสียงเข้าไมโครโฟนเราแล้วนะครับ อื่นๆนะครับก็จะมี ข้อมูลด้านกฎหมาย มีเวอร์ชันของซอฟต์แวร์นะครับ ก็มีแค่นี้ครับหน้าตา ของเจ้าตัว Audio Recorder นะฮะ ต่อมาเราก็จะมาทำการ บันทึก เสียงนะครับ เริ่มบันทึกเสียงก็ด้วยการ แตะที่ปุ่มสีแดงนี้นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกเสียง นะนี่คือการบันทึกเสียงแล้วนะครับ เวลาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะหยุดด้วยการกดสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะหยุดชั่วคราวก็ pause ไว้ตรงนี้กดขีดสองขีดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เวลาก็จะหยุดเดินเสียงก็ไม่บันทึกนะครับ ถ้าเราจะบันทึกต่อแล้วก็กดปุ่มสีแดงวงกลมตรงนี้ นะครับ นี่คือการบันทึกเสียง เราหยุดแล้วก็กดปุ่มสีแดงที่มีเป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ อันนี้ก็หยุดแล้วเวลาก็หยุดนะฮะเรามาดูที่รายการบันทึกเสียงก็จะมีรายการขึ้นมานะครับ เมื่อเราบันทึกเสียงนะครับ ที่ด้านล่างของ จอก็จะแสดงรายละเอียดว่าขณะนี้เราได้ทำการบันทึกเสียงในโหมด อะไรแล้วก็ในความละเอียดที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นชื่อไฟล์นะฮะชื่อไฟล์อยู่ด้านบน นี่ฮะ ง่ายๆครับ ถ้าเรา ต้องการที่จะแก้ไขชื่อ แล้วก็ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ กดที่รูปปากกาก็จะให้เปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับ หรือว่า ต้องการที่จะเปิดฟังเสียงนะครับ ก็เปิดได้ เมื่อเราทำการบันทึกเสียงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะฟังเสียงที่เราบันทึกนะครับ แล้วก็แตะที่ ชื่อไฟล์หรือว่าในช่องแต่ละช่องนี้ได้เลยนะครับ ก็จะทำการเล่นโดยอัตโนมัติ แล้วที่ด้าน ขวามือของ แท็บแต่ละแท็บนี้ก็จะมี เมนูนะครับรายละเอียด ก็จะมีเมนูแชร์นะครับ สามารถแชร์เสียงที่เราบันทึก ไปแล้วนั้นได้นะแชร์ ไปที่แอปต่างๆที่เรามีนะครับ แล้วก็เลือกแอปที่เราต้องการแชร์นั้นได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นการ เปลี่ยนชื่อไฟล์ก่อนที่เราจะทำการ แชร์หรือดำเนินการต่อไปตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะครับ แล้วก็จะมีการกรองเสียงนะฮะสมมติว่าถ้าขณะที่เราบันทึกเสียงนั้นนะสภาพแวดล้อม ที่มีเสียงรบกวนอยู่เราก็จะใช้ตัวกรองตัวนี้นะครับมาตัดเสียงรบกวนนั้นทีหลัง ได้นะ เป็นการตัดเสียงธรรมดาปกติทั่วไปที่ไม่มีเสียงรบกวนมากนักนะครับเราก็ใช้ตัวกรองที่ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นการกรองโดยปกตินะครับหรือว่าถ้าเผื่อมีเสียงลมนะมากหน่อยเราก็ เลือกตัวบนนะครับ แต่นะครับการกรองนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อคุณภาพเสียงด้วยนะครับบางทีเสียงเราอาจจะ ถ้ามีเสียงรบกวนมากเสียงมันก็จะ ขาดขาดให้หายนะครับทำให้ไม่ smooth ไม่ลื่นนะฟังไม่ลื่นหูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงเสียงรบกวนต่างๆได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ตัวกรองเหล่านี้ ยังมีเมนูอื่นๆอีกนะครับอันนี้ก็คือการตัดเสียงนะครับครอบตัดเราจะเลือกช่วงเสียงที่เราจะบันทึกได้นะครับโดยการสไลด์ แถบนี้นะ แล้วก็ทำการบันทึกนะครับเราก็จะบันทึกเสียงเฉพาะช่วงที่เราต้องการได้นะครับ เมนูอื่นๆนะฮะก็จะมีการย้ายไฟล์นะฮะย้ายไฟล์ไปที่อื่น นะฮะจะสมมติว่าตอนนี้เราบันทึกเสียงอยู่ใน เอส ดี card นะครับไฟล์เราอยู่ใน เอส ดี card เราต้องการที่จะ ย้ายเข้าไปไว้ที่หน่วยความจำของเครื่องเราก็เลือกเอานะครับ ว่าจะย้ายไป หน่วยความจำแบบไหนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนู รายละเอียดนะของไฟล์นะเรามาดูชื่อไฟล์นะครับบันทึก ปลายทางไว้ที่ไหนความยาวเท่าไหร่แล้วก็ เป็นรูปแบบของไฟล์แบบไหนนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เก็บข้อมูลปลายทางนี่นะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมี การลบนะไฟล์ที่ไม่ต้องการออกนะครับสุดท้ายเลย นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากครับการใช้การบันทึกเสียง แบบนี้ ก็หมดแล้วครับ การบันทึกเสียงด้วย Audio Recorder ของ Sony Mobile Communication นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การรีวิวแอปพลิเคชัน การบันทึกเสียงก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปถัดๆไปนี้ จะเป็นการแนะนำเรื่องอะไรก็ ต้องขอให้คุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับได้ติดตามชมกันต่อๆไป วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ